ก็บอกว่ามีชายคนหนึ่งคลั่งนะฮะแล้วก็ก่อเหตุความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับเพื่อนบ้านไม่พอวันนี้นักข่าวไปทำข่าวนี่จะเอามีดดาบ ขู่จะฟันนักข่าวด้วยนะคุณผู้ชมครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่เขตดอนเมืองกรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นภาพตอนที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุนะหลังจากชาวบ้านที่หมู่บ้านเขาบอกว่าเนี่ยเพื่อนบ้านทำตัวนักเลงก่อกวน ไม่หยุดเลยมีการโวยวายนะครับ ตอนตำรวจมาถึงเนี่ยมีการขู่จะแทงตำรวจแล้วก็ไล่ตำรวจด้วยแล้วก็ถามบอกมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครเดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยฮะ
เหตุอะไร
ก็เขาแจ้งมา
แจ้งอะไรไหนไปแจ้งความ
เขาโทรไปแจ้ง191หาแล้วเขาแจ้งเห็นต้นอ่ะ
ครับผมคุณด่าไปหา
เออ
สองครั้งแล้วด้วย
เออไป แจ้งนะแจ้งนะ
ก็แจ้งอยู่เนี่ยแป๊บนึงกูคุยกับทนายแป๊บนึงคุณดูอ่ะ มึงไม่เชื่อกูตามเงินเป็นล้านแล้วมึงรู้ไหมกูเป็นใคร
มึงก็ยังไม่รู้เลยว่ามึงเป็นใคร
กูรู้กูถามมึงรู้ไหม
เออแล้วมึงมาถามกูทำไมกูจะรู้จักมึงเหรอ
มึงจะรู้จักกูไง
เออก็มึงก็ไปร้องเรียนเลยไปร้องเรียนเลยเชิญ
อ้าว ดีกูเป็นมะเร็งนะเนี่ยต้องมี มึงตบกูก่อนนะกูจะแทงเนี่ย
ไปไปมึงเข้าไป
บ้านกูอ้าวลองดู
ไปนอกพื้นที่ไม่ใช่บ้านมึงไปไป
มีอ่ะ งั้นกูยิงออกไหมนะเอาไหม
ไปเข้าไปมึงเข้าไปไป
กูยิงเอาไหม
ไปดิเข้าไป
เรียกมากูต้องการตำรวจ รู้จักกูน้อยไปรู้ไหมกูเป็นใคร มึงไม่รู้มึงเงียบปาก
เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านได้ไงอะ
กลับบ้านไปหมด
ไม่กลับ
มึงกลับเรื่องมึง
นี่เขาเรียกว่าเนี่ยด่าไม่เกรงใจเครื่องแบบตำรวจเลยนะนี่ด่าเป็นหมูเป็นหมาไปเลยเนี่ยนะไล่นะฮะ
เหตุอะไร
แล้วก็มีการแบบเข้ามาเนี่ยประชิดตัวเนี่ยผลักอกนะฮะ ทีนี้เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยนะครับเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวันที่10 กุมภาพันธ์นะฮะปีนี้เนี่ยปี67นี่นะครับ คือเห็นบอกว่าเนี่ยหลังจากที่เขาไล่ตำรวจแล้วก็เข้าไปในบ้านนะครับซึ่งตอนนั้นตำรวจก็ยังอยู่นะ อีกฝ่ายเนี่ยมีการยิงปืนเนี่ยในบ้านจนเสียงดังลั่นซอยผู้คนก็แตกตื่น ส่วนตำรวจครับรีบขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจ ออกจากหมู่บ้านทันทีเลยพอได้ยินเสียงปืน <laughs> นี่นะครับแม่ดูสิฮะ ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับวันที่ อันนี้วันที่10 กุมภานะวันที่ตามตำรวจมานะ นี่ตำรวจนะฮะ หัวทองนะฮะ ตำรวจเนี่ย แม่ตำรวจนี่โดนไล่นะ ต่อมาครับยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง ขึ้นภาพเต็มมาอีกเหตุการณ์หนึ่งวันที่7 มีนาคม ผู้ก่อเหตุขับรถกระบะสีส้มนะครับ แล้วก็ถอยชนรั้วบ้านของชาวบ้านนี่พังเสียหายนะฮะ นี่รถในบ้านจอดอยู่ก็เสียหายแล้วก็ขับรถหนีไปเลยนะครับเดี๋ยวดูช่วงนี้ฮะ นี่นะครับ อันนี้เนี่ยถอยมาชนรั้วชาวบ้านแล้วก็ขับหนีนะฮะ ส่วนเหตุการณ์ก่อนหน้า มีการยิงปืนไล่ตำรวจนะครับ มีภาพวงจรปิดเฉพาะ ช่วงจังหวะที่มีการยิงที่ได้ยินเสียงปืนด้วยนะ วันที่ยิงปืนไล่ตำรวจเนี่ยวันที่10 กุมภาวันที่ถอยรถชนรั้วเพื่อนบ้านวันที่7 มีนา นี่นะฮะ7 มีนาก็เนี่ยเมื่อวานนะครับ ล่าสุดวันนี้นะคุณผู้ชมฮะ ผู้เสียหายไปร้องขอความเป็นธรรมกับทางเพจสายไหมต้องรอดนะครับคุณสุภาพรกับคุณจริยานะครับนี่ บอกว่าเนี่ยนะครับ คือซื้อบ้านอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้ชีวิตตามปกติต่อมาปลายปีที่แล้วคู่กรณีได้มาซื้อบ้านอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ถัดออกไปอีก1 ซอยนะครับ ทีแรกนะฮะก็เหมือนว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตีสนิทน้องชายของผู้เสียหายบอกว่าเนี่ยเป็นคนใต้เหมือนกันมีการชักชวนน้องชายไปทำงานปล่อยเงินกู้บอกว่าจะให้เงินค่าจ้างวันละ500แต่น้องชายปฏิเสธ นี่นะ หลังจากนั้นก็ยังพากันไปเลี้ยงอาหารกินเหล้า อีกฝ่ายก็เป็นคนออกเงินให้นะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะ เห็นบอกว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายที่ไปกินเหล้าเลี้ยงอาหารกันเนี่ยโอ้โหทั้งหมด 50,000 ก่อนจะกลับจากร้านอาหารได้โอนเงินให้น้องชาย 20,000 บาทเพื่อให้ไปกดเป็นเงินสดออกมาโดยบอกว่าให้น้องชายนำเงินมาให้คู่กรณีเพียง 15,000 ส่วนอีก 5,000 เก็บไว้ใช้กระทั่งเช้าวันต่อมาคู่กรณี ที่หายจากอาการมึนเมาก็กลับมาหาเรื่องโดยบอกว่าเนี่ยบ้านของเขาเนี่ยโกงเงินไป 50,000 หลังจากนั้นก็ตามราวีอยู่ตลอดเลยครับมีการมาพกมีดโวยวายหน้าบ้าน แล้วก็มีการเนี่ยเข้าไปหาเรื่องในแชทไลน์หมู่บ้านกล่าวหาว่าบ้านนี้ผู้เสียหายเนี่ยโกงเงินไปต้องการให้ชดใช้เงินคืนนะครับ เรียกว่าราวีทั้งกลางวันกลางคืนมาเป็นระยะจนกระทั่งเรื่องมันบานปลายถึงขั้นที่ต้องเรียกตำรวจมาระงับเหตุนะครับ เดี๋ยวลองฟังคุณจริยาผู้เสียหายหน่อยครับ
หนูก็เหนื่อยอะพี่แบบหนูทำมาหากินอะหนูก็ทำไม่ได้อะมาข่มขู่แบบเนี้ยทุกวันทุกวันอะพี่
อืม อืม ขนาดตำรวจไปที่หน้าบ้านเขาเขากลัวไหม
ไม่กลัว
<laughs> ไม่กลัวเลย
เขาบอกเขามีเส้นสาย
อืม
เขาบอกเขามีนาย
อืม
นิติบอกว่าพี่ มันเป็นบ้านพี่สองบ้านพี่ต้องคุยกันเอาเอง
อืม
นิติก็ไม่ได้ไม่อยากเข้ามายุ่งอะนะ
ครับ
ทีนี้เขาไปข่มขู่นิติ เขาบอกว่า คุณเอาไงจะออกมาดีๆหรือยังไงเอาจริงๆนะคะพี่คือญาติพี่น้องเขาว่าไม่มาคุยอะไรกับหนูเลย
อยู่ไหม อืม
ซึ่งบ้านหนูว่าโดนทำ
อืม
โดนแบบเนี้ยไม่มีใครมาคุยไม่มีใครมากล่าวขอโทษไม่มีใครอะไรมาเลยตามที่เลย
นี่นะครับ
แต่ก็เอาไม่อยู่
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูบ้านของทางผู้เสียหายนะฮะที่เขามาร้องเพจสายไหมนะครับอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งภายในซอยเทิดราชัน 17 เขตดอนเมือง ก็ยังเห็นสภาพรั้วบ้านเนี่ยพังเสียหายอยู่นะเนื่องจากว่าเนี่ยมันเพิ่งจะเกิดเหตุถอยชนประตูรั้วบ้านเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะฮะ7 มีนาคมนะครับ นี่นะครับ แล้วผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะครับก็ได้ไปหาทางผู้ก่อเหตุฮะเห็นบอกว่าเนี่ยห่างออกไปเนี่ยบ้านห่างออกไปประมาณ100 เมตรเป็นบ้านของคู่กรณีชื่อว่านายเอกนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ที่บ้านของนายเอกเนี่ยปิดเงียบไม่มีใครอยู่ภายในบ้านแต่อย่างใด เดี๋ยวไปดูบ้านของนายเอกหน่อยนะครับ
แท้มันต้องอย่างนี้นี่
ข่าวไป มองอยู่หน้าบ้านเนี่ยตะโกนเรียกไม่มีคนอยู่นะครับนี่นะครับ นี่นักข่าวไปหน้าบ้านนะฮะ ต่อมาผู้สื่อข่าวก็เลยไปอีกที่หนึ่งนะครับ ไปที่บ้านญาติของนายเอกอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 94 เพราะว่าไปหาบ้านนายเอกนายเอกไม่อยู่ก็เลยไปบ้านญาติ รู้ถึงขั้นบ้านญาติอยู่ไหนนะนักข่าวเนี่ยไปซอยลาดพร้าว 94 ก็นะครับ ไปหานายเอกฮะพบว่านายเอกนะครับ อยู่บ้านญาติคุณผู้ชมฮะ โดยนายเอกมีการขับรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีแดงพุ่งชนรถของญาติได้รับความเสียหายด้วยอาการคลุ้มคลั่ง ก่อนจะจอดรถกระบะที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านญาติ ตอนนั้นผู้สื่อข่าวเจอนายเอกอยู่ในอาการคลุ้มคลั่ง ก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์นะฮะ แต่นายเอกเนี่ยโมโหนักข่าวฮะไม่ยอมให้ถ่ายภาพ พร้อมกับคว้าดาบซามูไรออกมาข่มขู่นักข่าว นอกจากนี้คุณผู้ชมฮะนี่โยนขวดออกมาจากรถนะฮะ ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้นะ นักข่าวก็ต้องเนี่ยอยู่ห่างๆนะฮะไม่กล้าเข้าใกล้เนี่ยเกรงอันตรายเดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยคุณผู้ชมครับ
พี่ไปที่ของพี่แหละ เนี่ยบุญมาไปหาน้องพี่อ่ะแม่ถ่ายพี่ไปถ่ายน้องพี่บ้านนี้ไปพี่จะรออยู่นี่กล้องไปนู่น ไม่งั้นจะโดนฟ้องไปกล้องไปนู่น
โอเคโอเคพี่โอเค
แล้วใครเป็นนักข่าวอยู่กับพี่เอากล้องไปบ้านนู้น
โอเค โอเคโอเคพี่
เอากล้องไปบ้านนู้น
ญาติ ที่
ตำรวจมานักข่าวมาอะไรแล้วเนี่ย
โอ้โหดูสิฮะ คือนักข่าวเองก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะพอเห็นท่าทีดูไม่ดีไม่ปกติละ ถอยออกมาก่อนเลยนะถอยออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะเขามีมีดดาบซามูไรด้วยนะต่อมา ผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับน้าชายของนายเอกชื่อนายชำนาญครับบอกว่าเนี่ย วันนี้เนี่ยนายเอกโทรมาหาขอความช่วยเหลือแต่ยังไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรให้ฟังรู้ว่าเนี่ยหลานชายต้องไปก่อเรื่องแน่นอนปกติก็รู้อยู่แล้วว่าหลานชายนิสัยเป็นอย่างไรนะจึงได้ปฏิเสธไป แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่ต้องมาหานะถ้ามาเดี๋ยวจะเอาตำรวจมาจับนะฮะ ปรากฏว่านายเอกเนี่ยตอบกลับมาบอกว่าเนี่ย มาจับเลยอยากเจอตำรวจสักพัก มาถึงหน้าบ้านเลยนะครับขับรถกระบะมาแถมมาพุ่งชนรถกระบะของญาติที่จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะครับนี่น้าชายเนี่ยบอกรถผมจอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยโดนชนนะ หลังจากนั้นนะนายเอกก็ขับกระบะไปจอดที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อและเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา น้าบอกว่าเนี่ยคาดว่าหลานมีความเครียดสะสมหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคประจำตัวที่เขาเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่3ก็เลยต้องมีการสูบกัญชาเพื่อบรรเทาอาการปวด เรื่องคดีลูกสาวถูกพรากผู้เยาว์ จนเป็นเหตุทำให้เขาเนี่ยต้องไปนะครับ ไป ขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยนะครับ จนกระทั่งแล้วก็ยังมีเรื่องที่เขาเนี่ย นายเอกเนี่ยถูกโกงเงินจำนวน1 ล้านบาท แล้วก็ยังมีเรื่องที่โดนไล่ออกจากงานมีหลายเรื่องนะนายเอกเนี่ยนะ ส่วน ประเด็นที่เขาตัดสินใจเนี่ยประกันตัวหลานชายออกจากศาลจากกรณีที่ไปก่อกวนเพื่อนบ้านนะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาได้แจ้งไปทางกรมราชทัณฑ์ให้มีการตรวจสอบสุขภาพจิตของหลานโดยเมื่อนำหลานไปตรวจสุขภาพจิต ทางกรมราชทัณฑ์ประเมินแล้วว่าไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดจึงอนุญาตให้ทางญาติประกันตัวออกมาในขณะที่หลานชายได้ประกันตัวออกมานั้นก็มีการไปก่อกวนเพื่อนบ้านอีกไม่รู้จะทำยังไงครับจึงตัดสินใจจะนำหลานไปประเมินสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเองเห็นบอกว่ามีกำหนดการนัดตรวจสุขภาพจิตคือวันที่1 มิถุนายนนี้แต่ก็มาก่อเรื่องเหตุการณ์นี้ซะก่อนนะครับนี่นะครับ เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะน้าชายครับ
งาน วันศุกร์ผมก็เลยประกันออกมาวันพฤหัสเพื่อต้องการให้เขียนคำร้องไปพอเขาชนเสร็จเขาก็ขับไปนู่นเลยไปจอดเซเว่นเลยก็หลายอย่างเรื่องการเป็นอยู่ของเขาเพราะว่า เขามีเกี่ยวกับสุขภาพเขาด้วย แล้วเขาก็มีเซเว่น เป็นของตัวเองใช่แล้วเซเว่นเขาก็โดนยึด
สุขภาพย้อนถามนิดนึงสุขภาพเขาเป็นอะไรคะลูกเรา
เป็นมะเร็งครับมะเร็งที่ลำไส้มะเร็งที่ทวารเขาก็ตัดแล้วก็ใส่ถุง
เป็นมะเร็งมะเร็งอะไรมะเร็งลำไส้ ระยะที่เท่าไหร่ฮะ
ยัดที่3แล้วมันก็ตัดเขาผ่าตัดเลยนะแล้วก็ใส่ให้มันถ่ายออกมาจากหน้าท้องเนี่ยเรื่องคดีเนี่ยเขามีคดี
ระยะที่ 3แล้ว
เรื่องลูกสาวก็ด้วย ผมก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่จับ ผมต้องการให้จับหลานขังอย่างเดียว เพราะเรารู้ว่าพฤติกรรมของเขาไม่มีวิธีอื่น อย่าให้อาละวาดต้องขังว่าเขียนคำร้อง
น้าบอกว่าเนี่ยเคยไปปรึกษาหมอดูนะฮะหมอดูบอกว่าหลานชายเนี่ยโดนคนทำของใส่ ต้องมีการแก้ของให้นี่ไปทางเรื่องไสยศาสตร์แล้วนะ แล้วก็แม่ของนายเอกเนี่ยก็ไปบวชชีพราหมณ์อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็บอกว่าอยากเอาตัวหลานเนี่ยไปรักษานะน่าจะป่วยทางจิตไม่อยากให้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ทางผู้สื่อข่าวได้โทรประสานกับตำรวจสายตรวจสน.วังทองหลางให้เข้ามาระงับเหตุนะครับเพราะว่าตอนนี้นายเอกคุ้มคลั่งนะ เมื่อผ่านไปประมาณ10 นาทีมีตำรวจสายตรวจสน.วังทองหลางมาถึงที่เกิดเหตุและเข้าไป ทีแรกก็จะคุยกับนายเอกแต่เขาพูดไม่รู้เรื่องแล้วคุณผู้ชมครับนี่ต้องจับล็อกใส่กุญแจมือแล้วก็ค้นรถกระบะนะครับ นายเอกก็พยายามที่จะตะโกนบอกนักข่าวบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกโกงเงิน1 ล้านและมีความเครียดสะสมหลายเรื่อง ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยให้ปลดกุญแจมือผมแล้วจะบอกทุกอย่างแต่ตำรวจไม่ปลดกุญแจมือให้ นายเอกก็เลยด่าทั้งตำรวจทั้งนักข่าวนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ตำรวจก็เลยเอาตัวเนี่ยไปที่โรงพักระหว่างที่คุมตัวขึ้นรถนายเอกบอกตำรวจบอกว่าเนี่ย ถ้าไม่มีนักข่าวไปด้วยผมไม่ยอมไปเด็ดขาด <laughs> นี่แม่ทีแรกยังไล่นักข่าวอยู่เลยนะ ตอนตำรวจจับบอกว่าอยากให้นักข่าวไปด้วย <laughs> นี่ แม่ ก่อนหน้านี้จะเอามีดไล่ฟันนักข่าวอยู่เลยอ้าวเดี๋ยวลองฟังดูช่วงนี้หน่อย
คุณฟังก่อนดิ โอ้ยเจ็บเจ็บเบาๆเป็นมะเร็ง เดี๋ยวซิอ่ะใส่ให้5 นาทีนะ
อาวุธปืนอยู่ไหน
ไม่มี
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงกระบะนั่งท้ายกระบะกูเจ็บพี่ใจเย็นอยู่แล้วน้องแต่น้องใจร้อนกัน
นั่งลง
แม้แต่ตำรวจคนนี้ก็ใจร้อน
ไม่พี่อาละวาดไงเราอาละวาด
ผมอาละวาดใคร
เรามีอาวุธอยู่ในนั้น
โอ้ยพี่ไม่ได้ผิดอะไรพี่จะนั่งในรถถอยปล่อยมือหนึ่ง
ให้ตำรวจปล่อยมือ
ใช่ ได้ไหม ได้ไหม
แล้วแต่ตำรวจพี่
ได้ไหม
เดี๋ยวผมรอรถ
งั้นผมจะฟ้องท่านนะผมให้โอกาสท่านถึง3 ครั้งแล้วนะปล่อยมือได้ยัง
พี่ได้ไปกินว่านไหม
1 2
เดี๋ยวใจเย็นครับ
3ท่านใจเย็น3
นะครับ ทำท่านักเลงใส่ตำรวจด้วยนะคุณผู้ชมฮะทีนี้เนี่ยนะครับสุดท้ายเอาตัวไปโรงพักแล้วก็ไปดูในรถของนายเอกพบว่านะครับ โอ้โหอาวุธเพียบเลยคุณผู้ชมฮะมีทั้งมีดสปาต้า1เล่ม ดาบซามูไร1เล่มมีดพก1เล่ม มีดปลอกผลไม้1เล่ม ค้อนอีก1นะครับซองใส่ปืนอีก1ซองโดยสภาพรถของนายเอกเนี่ยพบว่าประตูด้านซ้ายมีกระจกแตก นอกจากนี้มีร่องรอยกระสุนอยู่ที่บริเวณประตูรถของนายเอกอีกด้วยนะฮะเอาขึ้นภาพใหญ่มา ขึ้นภาพใหญ่มา นี่ฮะ รอยกระสุนที่ประตูรถตัวเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูภาพ อาวุธที่ค้นเจอในรถอีกทีหนึ่งมีอย่างที่ผมบอกนะฮะ มีดนี่เพียบเลยนะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เขาเอาตัวไปที่สน.วังทองหลางแล้วนะคุณผู้ชมฮะนี่คือล่าสุดเลยนะ รายงานมาเมื่อ 17 นาฬิกาเศษเมื่อสักครู่นี้นะครับสดๆร้อนๆนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะฮะว่าเขาจะเอาตัวนายเอกเนี่ยนะดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้างหรือว่าต้องไปบำบัดรักษาอาการอะไรยังไงต่อเนี่ยนะฮะเพราะดูแล้วไม่ปกติแล้วล่ะ